Why are we always looking for more?
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตัวร้าย Channel กันอีกแล้วนะครับเนาะวันนี้ก็มาอยู่กับเซ็กซี่บาคาร่าผมนะของนาค่าย Tiger หนึ่งสองหกแล้วกันนะผมนะทุน หนึ่งพันนะผมนะหากำไรสักนิดสักหน่อยแล้วกันนะผมนะกับค่ำคืนนี้ครับผม <laughs> จะได้หรือเปล่าผมนะเดี๋ยวลองลุ้นกันดู ห้องก็โอ้โหรู้สึกว่าจะเอาเรื่องเอาการอยู่นะผู้ชมนะ ถ้าจะดู roadmap ตอนนี้นี่โอ้โหแม่งไปไม่เป็นเลยผมนะเพราะว่าตอนนี้เสมอเยอะมาก มาขอแดงก่อนแล้วกันนะผมนะไม้แรกวัดใจครับผมนะถ้าไม้แรกบวกไม้ต่อไปเล่นง่ายครับผมนะ เพราะว่ารู้ๆกันดีครับผมนะว่าบาคาร่าเล่นนานเล่นยืดเยื้อไหลไม้ไม่ดีครับผมนะใครมันจะไปแม่นทุกไม้ใช่ไหมล่ะต้องรีบบวกรีบหนีครับผมนะสายนักเล่นบาคาร่ารู้กันดีครับผมนะรีบบวกรีบหนีอะ บวกเร็วหนีเร็วได้เท่าไรยิ่งดีครับผมนะ มาเฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็นโอ้โหไพ่คู่แตกยังไงเพื่อนเจ็ดแต้มเอาเรื่องเอาไม้แรกบวกมาเน้นๆครับผมนะโอ้โหไพ่คู่มาเสยว่ะ ตัวเดิมไพ่คู่สลับนะชมนะแต่ไอตัวแรกไพ่คู่ไหลลงต่อว่ะ ผมขอแดงอีกไม้แล้วกันมา ขอตามอีกสักทีแล้วกันเนาะเชื่อตัวแรกครับผมนะไอตัวแรกเห็นไหมไพ่คู่แล้วลงต่ออีกสองไม้ส่วนไอตัวที่สองนี่มันตัดเปลี่ยนผู้ชมนะ เดี๋ยวลองดูครับผมนะยังไงก็เอาเบาๆแล้วกันไม้ไหนไม่มั่นใจอย่าไปใส่หนักครับผมนะ อ่ะน้องหมวยว่ามาครับผมเจ็ดแต้มสวยงามน้องหมวย อย่าป๊อกอ่ะห้าแต้มโอเคขอบก็ได้มา โอ้โหแม่งขอบสีเออแม่งหนึ่งแต้มกินได้เปล่ากินได้หรือเปล่าสวยงามหกต่อหนึ่งแต้มโอเค เอาละคราวนี้ผู้ชมนะจะเชื่อหรือไม่เชื่อดี ถ้าเชื่อเขาไพ่หลัก ไอ้ตัวแรกคือลงอีกหนึ่งไม้ แต่ผมว่าไม่น่าจะมาว่ะขอสลับข้างแล้วกันเนาะ ไม้นี้ขอเปลี่ยนด้านแล้วกันผมนะกลับมาน้ำเงินแล้วกันมา แล้วตอนนี้ไพ่มันใกล้จะหมดแล้วด้วยไพ่ใกล้จะหมดดูยังไงก็ดูไพ่คู่ได้เลยเห็นไหมมันห้ามเราใส่ ถ้ามันห้ามไม่ให้เราใส่อ่ะดูดีๆเดี๋ยวมันมาเกือบทุกไม้ครับผมนะสำหรับไพ่คู่นะ <laughs> มันเอาไพ่คู่มาไว้ข้างหลังหมดอ่ะ อ่ะว่าไงครับผมเปิดแน่เก้ามาดีมากน้องหมวยยังไงต่อยังไงต่อหกแต้ม อย่านะอย่านะ อย่านะเรียบร้อยอือหือเน้นๆครับผมนะบวกมาอีกสองพันกว่าครับผม <laughs> ตัดจริงว่ะ เอาว่ะเฮ้ย ตอนนี้ถ้าดูรถแมพพอจะดูได้นะแถวที่หนึ่งเป็นหน้าคู่ แถวที่สองเดินหน้าคู่ตามมาแล้วกันมา ถ้าเราจะเดินหน้าคู่ไม้นี้เราต้องไปแดงคุณผู้ชมนะตอนนี้ สี่พัน เท่าไหร่เนี่ย สี่พันหกร้อยห้าสิบ โอ้โหกำไร สามพันหกร้อย ก็ถือว่าพอแล้วนะผู้ชมนะกับบาคาร่านะบาคาร่ามันไม่เหมือนสล็อตนะที่จะล่าให้มันแตกหลายเท่าอันนี้ต้องใช้ความสามารถการสังเกตล้วนๆนะผมนะไล่กำไรเท่าไหร่ต้องหนีครับผมนะอย่าไปอยู่นาน ห้าแต้มว่ะ ยังไงต่อโอ้โหเจ็ดแต้มเลยเหรอวะเจ็ดแต้มเสมอโดดเหมือนเดิมสามร้อยสิบเสมอมามันไปต่อยากว่ะ ไปต่อยากคุณผู้ชมนะก็ไม่เป็นไรครับผมนะเราหนีไว้ก่อนดีที่สุด <laughs> ตอนนี้ห้าพันเอาโอเคครับผมนะกลมๆห้าพันก็พอแล้วแหละคุณผู้ชมนะพอหอมปากหอมคอผมนะก็ขอตัวลาแล้วกันนะผมนะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ดีกว่านะครับเนาะไปกันครับไป สวัสดีครับ